สวัสดีครับวันนี้เราก็มาให้อาหารลิงกันนะครับ วัดพระพุทธฉาย เดี๋ยวมาดูว่า ฝูงลิงจะเยอะขนาดไหน นี่นะครับ อาหารลิง ต้องมาแบบ แต่เพิ่งนะลูกโอ้โหพวกมึงเนี่ย ยัง เดี๋ยวว่าให้ล่มๆด้วยว่ะ ทางโน้น เฮ้ย อ่ะนี่อ่ะ เอา นี่ อ่ะ อย่าแย่งกันนะ ไปเลยอ่ะ อ่ะลูก ให้ได้กินได้อิ่มๆ อ่ะ อย่าแย่งนะลูก อ่ะ อ่ะตัวใหญ่ อ่ะ นี่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เอา นี่ ลูกอ่ะ พวกมึงเนี่ยมา อ่ะ ท้องด้วยบางเนี่ย อ่ะนู้นข้างหลังนั่น อ่ะเอาตัวใหญ่อ่ะลูก อ่ะเด็กๆ เด็กๆ ท้องด้วยแม่ ไป อ่ะ เอา เฮ้ย เอานั่น กินนะ หมดยัง ตอนไหนยังไม่ค่อยได้กินอ่ะเนี่ยหอมจังเลยอ่ะ มึงก็ตัวใหญ่เลยเอาไป หอมจังเลย ไป เอาพ่อปู พ่อปู นี่ หมดแล้ว เอาลูกสุดท้าย ตัวเล็ก เอาปึ๊บ ไปแล้วทุกคน หมดแล้ว หมดแล้วไม่มีแล้วเนี่ย ไม่มีแล้วป้า นี่ครับก็เป็นลิงครับ หาของกินไม่ได้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ก็ลองมาให้กันดูนะทุกคนนะ วัดพระพุทธฉายนะครับ แต่ถ้าเกิดซื้อมาจากข้างนอกก็จะดีมากเลยไม่เปลือง ผมเอาแค่มอเตอร์ไซค์มา ให้อาหาร